สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ AIMSTAR Podcast EP ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ เราทุกคนนะครับต้องการความสำเร็จในชีวิต ต้องการความสุขในชีวิตนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ การที่เราเนี่ยนะครับจะมีความสุขได้จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้เนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากการมีเป้าหมายนะครับ และถ้าวันหนึ่งนะครับที่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะพิชิตเป้าหมายในสิ่งนั้นได้เนี่ยมันก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากๆนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่ามันสำคัญมากไปกว่านั้นอีกนะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะรักษาความสำเร็จอันนั้นเนี่ยเอาไว้ให้ได้นะครับ คุณหมอขอยกตัวอย่างเช่นนะครับ การลดน้ำหนักนะครับ คุณหมอมักจะพูดเสมอๆนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับใครๆนะครับก็ลดน้ำหนักได้นะครับ เพราะบางคนเนี่ยอาจจะบอกรู้สึกว่าโอ๊ยลดน้ำหนักทำไม่ได้หรอกมันยากหรอก แต่ก็จะบอกว่าใครๆก็ลดน้ำหนักได้นะครับ และนะครับถ้าหากเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะลดน้ำหนักลงได้สำเร็จตามเป้าหมายแล้วนะครับ แน่นอนนะครับแม้ว่าเราจะภาคภูมิใจมากๆก็ตามนะครับ แต่นั่นมันอาจจะยังไม่ใช่นะครับ ความสำเร็จที่แท้จริงของการลดน้ำหนักที่เราทำได้นะครับ เพราะจะเห็นได้ว่ามีใครหลายๆคนเลยนะครับ ที่เคยลดน้ำหนักลงได้แล้วนะครับ แต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเขากลับมีน้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นมาอีกนะครับ บางคนเนี่ยก็อาจจะเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อเทียบกับน้ำหนักในตอนแรกเลยด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการลดน้ำหนักลงได้แล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะ เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ แต่สิ่งที่ดีกว่า สิ่งที่มีความสำคัญมากกว่า ก็คือการที่เราจะต้องสามารถรักษาน้ำหนักที่เราลดลงได้แล้วนั้นเนี่ยนะครับ ให้คงอยู่ได้ โดยที่น้ำหนักตัวเราจะไม่กลับเพิ่มขึ้นมาอีกเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งนั่นจะเรียกได้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงของการลดน้ำหนักนะครับ วันนี้นะครับก็คงไม่ได้มาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของการลดน้ำหนักนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเพียงตัวอย่างนะครับ ที่อยากจะชี้ให้เห็นนะครับ ถึงคำว่าความสำเร็จที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนกันแน่นะครับ เอาล่ะ เรามาคุยกันถึงเรื่องราวการสร้างความสำเร็จในธุรกิจเอมตากันดีกว่านะครับ เหมือนการลดน้ำหนักเลยนะครับ มีคำพูดหนึ่งนะที่คุณหมอก็มักจะพูดเสมอๆและบอกกับทุกคนเสมอเลยนะครับ ว่าจริงๆแล้วนะครับ ใครๆนะครับก็สามารถที่จะสำเร็จในธุรกิจเอมตาได้นะครับ หลายคนอาจจะบอกว่า อืม เราจะทำได้เหรอ เราจะประสบความสำเร็จได้เหรอ แต่ก็อยากจะบอกว่าใครๆก็สำเร็จในธุรกิจเอมตาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจเอมตาเนี่ยแน่นอนนะครับ เราก็ต้องเริ่มต้นแบบเดียวกันเลยนะครับ ก็คือต้องมีเป้าหมายใช่ไหมครับ แล้วเราก็ลงมือทำและเมื่อเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะพิชิตเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ได้แล้วเนี่ยนะครับ เหมือนกับการลดน้ำหนักเมื่อสักครู่นี้นะครับ สิ่งที่มันสำคัญมากไปกว่าการพิชิตเป้าหมายที่เราทำได้คือ การรักษาความสำเร็จเอาไว้ได้นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในเดือนนี้นะครับ เราเนี่ยสามารถพิชิตตำแหน่ง Bronze Star ได้แล้วเนี่ยในเดือนถัดไปเนี่ยเราก็จะต้องรักษาตำแหน่งระดับ Bronze Star เอาไว้ให้ได้ หรือเดือนนี้เราสามารถพิชิตตำแหน่งในระดับ Platinum Star ได้แล้วเนี่ยในเดือนถัดไปเนี่ยเราก็จะต้องรักษาตำแหน่งระดับ Platinum Star เอาไว้ให้ได้นะครับ ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าสำคัญกว่าความสำเร็จตามเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้นะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับถ้าเรากลับไปดูเมื่อสักครู่ที่ยกตัวอย่างเรื่องของการลดน้ำหนักเนี่ยนะครับ เราพูดถึงแค่สอง step นะก็คือ step ที่หนึ่งเลยก็คือเราลดน้ำหนักได้แล้ว step ที่สองก็คือเราสามารถรักษาน้ำหนักที่ลดลงได้เนี่ยให้อยู่แบบนั้นอะไปได้ยาวนานตลอดไปหรือเรียกกันว่าชั่วชีวิตเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราสามารถรักษาน้ำหนักที่เราสามารถลดลงได้แล้วก็มีรูปร่างที่ดีแล้วเนี่ยนะครับใน step ที่สองนั้นเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นความสำเร็จที่แท้จริงเลยในเรื่องของการลดน้ำหนัก แต่สำหรับในธุรกิจ AIMSTAR เนี่ยนะครับความสำเร็จอย่างแท้จริงเนี่ยมันมีอยู่สาม step นะครับ step ที่หนึ่งก็คือเราสามารถพิชิตเป้าหมายอันแรกสุดนะครับที่เราตั้งเอาไว้แล้วเราก็ทำมันได้นะครับ step ที่สองก็คือเราจะต้องรักษาความสำเร็จในเป้าหมายที่เราพิชิตได้แล้วเนี่ยยังคงสามารถที่จะรักษามันเอาไว้ได้นะครับคือพูดง่ายๆถ้าในธุรกิจ AIMSTAR ก็คือยอดธุรกิจของเราเนี่ยก็ยังคงอยู่ในตำแหน่งแบบเดิมหรือเพิ่มขึ้นกว่าเดิม step ที่สามนะครับสำคัญยิ่งกว่านั้นอีกนะครับแล้วสุดยอดยิ่งกว่าก็คือการที่เราเนี่ยสามารถที่จะ moving up นะครับตัวเราเองเนี่ยขึ้นไปในตำแหน่งที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับเช่นนะครับถ้าเราเป็น Bronze Star ได้ในเดือนที่แล้วเดือนถัดไปเนี่ยเราก็ตั้งใจอย่างต่อเนื่องเลยนะครับที่จะก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้นเช่นอาจจะเป็น Silver Star อาจจะเป็น Gold Star อย่างนี้เป็นต้นนะครับและในเดือนถัดๆไปเนี่ยเราก็ยังตั้งเป้าหมายต่อที่จะ moving up ขึ้นไปเป็น Platinum Star หรือสูงกว่านั้นนะครับส่วนคนที่เป็น Platinum Star นะครับเมื่อเราเนี่ยทำ step ที่สองคือเราสามารถรักษาความสำเร็จในระดับ Platinum Star ได้แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือเราต้องทำ step ที่สามก็คือเราจะต้องมีเป้าหมายที่จะ moving up นะครับให้สูงขึ้นไปอาจจะเป็นระดับ Ruby Star หรือ Diamond Star ในลำดับต่อๆไปนะครับเพราะการที่เราสามารถประสบความสำเร็จได้จนถึง step ที่สามนั้นเนี่ยมันคือการสร้างความสำเร็จในธุรกิจ AIMSTAR ที่มั่นคงยั่งยืนและมั่งคั่งนั่นเองนะครับแล้วทีนี้นะครับหลายคนก็จะถามว่าอ้าวแล้วเราจะรักษาความสำเร็จเอาไว้ได้ยังไงรวมไปถึงเราจะสามารถ moving up เป้าหมายให้สูงขึ้นได้ยังไงนะครับเราก็จะมาคุยกันในเรื่องนี้แหละครับว่าเมื่อเราสำเร็จตามเป้าหมายแรกได้แล้วในเดือนถัดไป เราจะต้องทำอะไรนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยทั้งรักษาความสำเร็จเอาไว้ได้และ moving up ได้อีกด้วยนะครับข้อที่หนึ่งนะครับในเดือนถัดไปเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำอันแรกสุดเลย แล้วมันเป็นเป้าหมายในการทำงานเลยก็คือการที่เราจะต้องให้การสปอนเซอร์ supervisor ใหม่นะครับต่อเนื่องอีกนะครับในเดือนนี้ ซึ่งเราจะมีเป้าหมายนะครับในการที่จะสปอนเซอร์ supervisor ใหม่นะครับในเดือนนี้อย่างน้อย สิบ คนแน่นอนนะครับเราอาจจะต้องคุยมากกว่า สิบ คนนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็อยากจะแนะนำว่าอย่างน้อยเราต้องคุยนะครับ ยี่สิบ คนขึ้นไปนะครับเราก็จะ สามารถที่จะสปอนเซอร์ supervisor ใหม่ได้นะครับการที่เราสปอนเซอร์เนี่ยนะครับมันจะทำให้เรามีความตื่นเต้น มันจะทำให้เราเนี่ยมีพลังมากขึ้นนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยมันช่วยให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะค้นหาคนใหม่ๆนะครับที่เขาเนี่ยเข้ามาแล้วก็ตัดสินใจที่ต้องการความสำเร็จในธุรกิจ AIMSTAR เนี่ยแบบเดียวกับเรานั่นเองนะครับข้อที่สองนะครับเราจะต้องติดตามดูแลคนใหม่ที่เราสปอนเซอร์ในเดือนที่แล้วนะครับซึ่งเราก็จะต้องมีรายชื่อของกลุ่มคนเหล่านี้นะครับคนที่เราสปอนเซอร์เดือนที่แล้วนะครับเพื่อที่ทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถติดตามได้อย่างจริงจังนะครับและที่สำคัญมากๆอันนึงเลยก็คือเราเนี่ยนะครับจะต้องติดตามเพื่อให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสใช้สินค้ารายการใหม่ๆเพิ่มขึ้นด้วยนะครับข้อสามนะครับค้นหาคนใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับที่สนใจนะครับต้องการที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจ AIMSTAR คนที่มีเป้าหมายจะเป็น Bronze Star ใหม่ในเดือนนี้อย่างน้อยๆเลยนะครับสี่คนเพื่อที่เราจะลงไปทำงานในภาคสนามด้วยกับเขาในเดือนนี้นะครับแล้วก็เราจะต้องโฟกัสการทำงานนะครับเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสนะครับขึ้น Bronze Star ใหม่ให้สำเร็จให้ได้นะครับข้อที่สี่นะครับกรณีที่เรามีคนสำเร็จในเดือนที่แล้วเป็น Bronze Star ใหม่นะครับเราก็จะต้องยังคงทำงานกับเขาอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถที่จะรักษาความสำเร็จเอาไว้ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะต้องมีการเขียนรายชื่อใหม่เพิ่มเติมเพื่อให้เขาสามารถที่จะสปอนเซอร์อย่างต่อเนื่องเพราะสิ่งที่สำคัญก็คือการที่เราจะรักษาความสำเร็จเอาไว้ให้ได้นั้นเนี่ยเราต้องอย่าหยุดการสปอนเซอร์เด็ดขาดนะครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถรักษาความสำเร็จเอาไว้ให้ได้รวมไปจนถึงสามารถทำให้เราเนี่ย moving up ต่อไปได้อีกด้วยนะครับและสิ่งที่เราจะต้องทำสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จในเดือนที่แล้วในองค์กรของเราก็คือเราจะต้องช่วยเขาในเรื่องของการดูแลการติดตามผู้คนที่ใช้สินค้าในเดือนที่แล้วในองค์กรของเขาเนี่ยนะครับให้มีการใช้สินค้าในรายการอื่นๆเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ ข้อที่ห้านะครับโปรโมทนะครับให้ทุกคนในองค์กรของเรานะครับเข้าสู่ meeting วันพุธนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องมีรายชื่อของทุกคนเลยนะครับที่เราจะโฟกัสพาเข้าสู่ meeting นะครับการมีรายชื่อมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับชัดเจนมากๆว่าเราชวนใคร ไปแล้วเราชวนใครวันไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับเวลาที่เราจะชวนเขาเนี่ยนะให้เข้าสู่ meeting เนี่ยนะครับเราก็จะต้องให้เขาเห็นถึงความสำคัญนะครับ และเราก็ยังจะต้องสอนวิธีการใช้นะครับ อาจจะใช้มือถือหรือใช้คอมพิวเตอร์นะครับในการ login เข้าสู่ meeting นะครับให้กับทุกๆคนที่เราเนี่ยนะครับได้พูดคุยกับเขาแล้วเขาอาจจะยังทำไม่ได้นะครับ เราจะต้องสอนเขาเพราะอะไร เพราะว่าเราจะต้องแน่ใจนะครับว่าเมื่อถึงเวลาแล้วเนี่ยเขาจะสามารถเข้าร่วมการประชุมได้จริงๆนั่นเองนะครับ และนะครับเมื่อใกล้ถึงวันพุธแล้วเนี่ยในบางคนที่เราเคยชวนแล้วนะครับ เราอาจจะต้องชวนซ้ำอีกนะครับ เพราะบางทีเนี่ยเขาอาจจะลืมเขาอาจจะติดธุระหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ และที่สำคัญมากๆอันนึงเลยก็คือในเช้าวันพุธนั้นเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องส่งข้อความไปทางไลน์นะครับให้กับ downline ใหม่ๆนะครับที่เราตั้งใจจะชวนเข้าร่วม Zoom Meeting นะครับเพื่อแจ้งให้เขาทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับป้องกันการลืมนั่นเองนะครับซึ่งเราอาจจะส่งข้อความทางไลน์ง่ายๆนะครับเช่นว่า สวัสดีครับพี่คืนนี้นะครับเราพบกันที่ Zoom Meeting นะครับอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นประโยคง่ายๆสบายๆที่ไม่ได้สร้างความอึดอัดใจอะไรนะครับนั่นคือสิ่งที่เราควรจะต้องทำนะครับข้อหกนะครับโปรโมทให้ downline ของเราเนี่ยนะครับฟังคลิปทุกวันนะครับเลือกคลิปที่เหมาะสมนะครับแล้วส่งลิงก์ของคลิปนั้นๆเนี่ยให้กับ downline ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีรายชื่อนะครับในการที่จะโน้ตว่าเราได้ส่งอะไรไปให้ใครคลิปไหน อี พี ไหนไปให้กับใครบ้างแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับและขอแนะนำว่าเราควรจะทำ short note สั้นๆนะครับที่เกี่ยวกับคลิปนั้นๆนะครับเพื่อที่จะโปรโมทให้เขาเห็นว่าในคลิปที่ส่งมาให้เนี้ยมันมีอะไรน่าสนใจมันมีอะไรน่าฟังเราก็เลยอยากส่งมาให้เธอลองฟังดูนะครับซึ่งการที่เราเนี่ยทำ short note สั้นๆแบบเนี้ยมันก็สามารถเก็บไว้ได้ใน short note ของแต่ละคลิปนะครับเพื่อที่จะเอาไว้นะครับเมื่อเวลาที่เราจะส่งลิงก์นะครับใน อี พี ต่างๆหรือว่าในหัวข้อต่างๆนะไปให้คนใหม่ๆของเรานั่นเองนะครับข้อที่เจ็ดนะครับโปรโมทให้ downline ในองค์กรของเราเนี่ยนะครับทำคุณสมบัติสูงสุดในการเก็บคะแนนนะครับเช่นการเก็บคะแนนท่องเที่ยวในแต่ละเดือนนะครับหรือการทำคุณสมบัติเพื่อการเข้าร่วมการสัมมนาเข้าร่วมคอร์สต่างๆที่อาจจะมีการกำหนดคุณสมบัติต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นอาจจะมีการกำหนดในเรื่องของยอดธุรกิจส่วนตัว หนึ่งพัน พี วี นะครับในเดือนนั้นๆนะครับหรือมีการกำหนดในเรื่องของจำนวนการให้การสปอนเซอร์ supervisor ใหม่ในเดือนนั้นๆว่ากี่ supervisor ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะต้องโปรโมทแล้วเนี่ยจะต้องติดตามดูแลแล้วก็ช่วยเหลือเขาในการที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะทำคุณสมบัติเนี่ยได้อย่างครบถ้วนและไม่ตกหล่นนั่นเองนะครับข้อที่แปดนะครับ เช็คยอดธุรกิจทีมอ่อนทีมแข็งทุกวันนะครับเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราได้ทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับอะไรบ้างที่เราทำไปในแต่ละวันแล้วเราจะต้องปรับเปลี่ยนตรงไหนคือการเช็คยอดเนี่ยนะครับมันคือการประเมินการทำงานทำให้เราเนี่ยมีสติรู้การทำงานเราอยู่ตลอดเวลารู้การทำงานเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องวางแผนการทำงานแบบไหนปรับการทำงานในวันถัดไปอย่างไรนะครับสิ่งสำคัญนะครับก็คือเราไม่ได้เช็คยอดเพราะเรานั่งรอดูยอดว่ามันจะขึ้นหรือเปล่ามันคนละความหมายนะครับเราไม่ได้นั่งรอดูยอดมันขึ้นมาแต่เราลงไปทำงานแล้วเราดูว่างานที่เราทำเนี่ยมันได้ผลลัพธ์ที่จะทำให้เรามียอดธุรกิจเพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะยอดธุรกิจทั้งทีมอ่อนและทีมแข็งยอดธุรกิจทีมอ่อนมันก็คือสิ่งที่จะ เป็นตัวชี้วัดว่าเราเนี่ยจะรักษาความสำเร็จเอาไว้ได้หรือเปล่าในเดือนนี้ เราจะ moving up เพิ่มขึ้นนะสำเร็จเพิ่มมากขึ้นนะครับจากเดือนที่แล้วเนี่ยได้มากแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเช็คยอดเพื่อปรับการทำงานนั่นเองนะครับและข้อเก้านะครับตัวเราเองเนี่ยเราก็ต้องฟังคลิปทุกวันนะครับเพื่อที่จะเติมพลังให้กับตัวเราเองนะครับการที่เราเนี่ยเอาตัวเราเองอยู่ในบรรยากาศนะครับการฟังคลิปมันก็เหมือนการอยู่ในบรรยากาศของธุรกิจ AIMSTAR เราได้ฟังมุมมองเราได้ฟังวิธีการเราได้ฟังแนวคิดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะทำให้พลังความคิดของเราเนี่ย เพิ่มมากขึ้นตลอดเวลาในระหว่างที่เราทำงานแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะลงมือทำงานได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการทำทั้งเก้าข้อนี้เนี่ยนะครับอย่างตั้งใจอย่างเอาจริงเอาจังนะครับซึ่งแน่นอนนะครับสิ่งสำคัญเลยทุกอย่างเนี่ยเราจะต้อง list โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการ list รายชื่อคนที่เราจะต้องไปทำงานด้วยซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยมีความละเอียดในการทำงานแต่ละคนติดตามแต่ละคนนะครับเพื่อที่เราจะได้ประเมินรายชื่อนั้นๆเนี่ยในทุกๆวันเวลาเราออกไปทำงานกับเขาเราก็จะได้ค้นดูนะครับว่ามันมีอะไรนะครับที่จะต้องปรับตรงไหนอีกบ้างหรือเปล่ามีอะไรตรงไหนนะครับที่จะทำเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จนะครับปรับการทำงานตรงไหนที่จะทำให้องค์กรโดยรวมของเราเนี่ยก้าวหน้าขึ้นในทุกๆวันนั่นเอง ถ้าเราเนี่ยนะครับโฟกัสจริงในทุกๆข้อลงมือทำจริงในทุกๆข้อเชื่อมั่นนะครับว่าเราจะไม่เพียงรักษาความสำเร็จเอาไว้ได้เท่านั้นนะครับแต่เราเนี่ยจะ moving up สูงขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยเชื่อมั่นถ้าเราคือคนจริง เราทำได้แน่นอนจำไว้นะครับถ้าเราคือคนจริงเราทำได้แน่นอน เชื่อมั่นทุกคนสามารถทำได้สำเร็จได้สวัสดีครับ